ผมนึกว่าจะแก้ไขโดยซื้ออาหารหมาแมวถวายวัดท่าซุงที่กำลังต้องการอยู่ตอนนี้ นมัสการกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง โอ้โหเตี่ยของกระผมชื่อนายวิชัยลีประเสริฐ อายุเจ็ดสิบสองปีป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ เข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อเดือนที่แล้วเขาได้ฝากปัจจัยมาถวายสังฆราชชุดใหญ่กับหลวงพ่อ เพื่อให้ วันนี้ก็เขียนว่าสังฆราชจริงๆเนี่ย
เขาเขียนมาอย่างนั้น
นี่ไงฮะสังฆราช
เขาอ่านตามอ่านตามเขียนว่าว่าไปเถอะ
เออนี่ยกทรงซื่อนะเป็นคนซื่อนะ
อืม
สังฆราชชุดใหญ่ <laughs> โอ้นี่แสดงว่าเมืองไทยนี่มีสังฆราชไอ้ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะ เออเออเอาเอาต่อเลยนะอ่าสังฆราชชุดใหญ่หนึ่งชุดกับหลวงพ่อเออเออถวายไปแล้วนะ เออจุดประสงค์ก็คือว่าต้องการให้เตี่ยหายป่วยก็ตั้งใจจะไปบอกเตี่ยให้โมทนา ขอให้เตี่ยให้มีความรู้สึกซะก่อนแต่บังเอิญบังเอิญยังไม่ทันจะไปบอกยังไม่ทันจะรู้สึกแกก็ม่องเท่งไปเมื่อวันที่สามสิบพยนี้ ไอ้ที่จะเรียนถามก็คือว่าผมไม่อยากรบกวนหลวงพ่อหรอกแต่ถ้าหลวงพ่อจะสงเคราะห์ก็ช่วยไปบอกเตี่ยด้วยเถอะไอ้ที่ให้มาห้าร้อยถวายไปจริงๆแล้วแน่ ไม่ได้ใช้พระครับ
เออค่าจ้างเดินทาง
โอ้โห มันสังฆราชชุดใหญ่ด้วยนะ แหมเกิดมาซอยสลมเพิ่งได้ยินสังฆสังฆราชชุดใหญ่เองนะ
ไม่เป็นไรเราแกให้ตังมาใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ว่าแกได้บุญแล้ว
โอ
อย่างเร็วที่สุดก็ไปสวรรค์แล้ว
้ ครับหมายความว่าพอให้ไปแล้วนี่จะถึงหรือไม่ถึงนี่จิต
เขาตัดจัดจิตใจจิตตัดแล้วนี่เป็นกุศลแล้ว
อ๋อ ครับครับครับไม่แน่อาจชาติหน้าจะเป็นสังฆราชก็ได้ชุดใหญ่ด้วย
ใช่
โมทนาด้วย นี่อะไรกราบเรียนหลวงพ่อ ที่เคารพอย่างสูง